เอาละครับวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้ผมจะมาสุ่มดวงครับ เผื่อได้ เบิร์กแคมป์ครับ นี่ก็จะเป็นรหัสเลขผมนะครับผมจะมาเปิดก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะแจก ฟรี3อะไรนะเปิด3ครั้งอ่ะ นี่ครับบอลดำอีก1แพ็คครับไปอีก1อัน ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เนี่ยเปิดบอลดำไปก่อนเลย ใครเอ่ยบาร์เซโลนา เบอร์5บูสเกตครับ แม่ ดีอยู่ดีอยู่ เห็นก็เติมเป็นหมื่นนะผมไม่กล้าเติมหรอกไม่มีเงิน <laughs> เนี่ยไฮไลท์ของเรา สเปน วัส ใคร เบอร์ 9โมราดาครับโอ้โห สำหรับคลิปรีวิวผมไม่รีวิวนะครับเพราะว่า ช่องอื่นผมเห็นลงทำเยอะแล้ว เนี่ยครับผมจะ นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับสำหรับมาเปิดแพ็ค เป็น2 ID นะครับนี่จะเป็น ID เล็กแล้วก็ ID ต่อไปจะเป็น ID ใหญ่นะครับ อ๋อมัน Silver Ball มันขาวเฉย <laughs> อ๋อออกยากครับ ก็จะมาเปิดเล่นๆเฉยๆ ปุ๊บนี่ใครเอ่ย เบอร์5อาร์เซนอล เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมจะตัดคลิปเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับก็มาพบอีก ID หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น ID ใหญ่ของผมนะครับ ID ที่ใช้เล่นประจำ ข้อความเยอะมาก แบ็กบอล แบ็กบอลก็มี ก่อนอื่นก็ รับเลยครับ ถ้าได้นี่เฮขึ้นมาเลยครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ครับ ก่อนอื่นเลย มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยนี่มันเป็นทีมชาตินี่วะ เป็นทีมชาติครับ ชุดน่าจะครบอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีจีน เฮ้ย มีไทยด้วย นี่ลองเปลี่ยนเป็นทีมอาร์เซนอลดูหาเผื่อ เอ้ยอะไรนะ <laughs> เผื่อตำนานมา นะครับเพื่อการเสียเวลาครับ นี่มาแล้ว มาแล้ว แบล็กบอลครับ แบล็กบอล เปิดไปเลยครับ สเปน ปุ๊บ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 ใครเอ่ย มาดริด มาดริด เบอร์ 10 โมดริชครับ เออ ดีเหมือนกัน ล็อกไว้ก่อน นี่ไฮไลท์ของเราอีก ID นิดเบิร์กแคมป์ โอ้โห ball control 99 เลยป่ะ โหดแท้ โหดแท้ เพติดปะเนี่ยเขาอ่านว่าเพติดปะ ผมไม่ค่อยรู้จัก เออผมเขาบอกว่ามันมีสูตรอยู่นะครับ สูตรสำหรับเปิด Iconic Moment เนี่ย ไหนผมจะลองดูนะครับ นี่ครับ เปิดเลื่อนเลื่อนเลื่อน อันนี้ 3 ครั้งครับ กดเข้าไปดูตัวนักเตะ 3 ครั้ง แล้วก็กดต่อการเปิดอีก 3 ครั้งครับ ครั้งที่ 4 เราจะเปิดเลย เนี่ยครับ เอา มือลั่น โอ้โห มือลั่น ไม่เป็นไปตามสูตรเลย ลงประเทศไหนอีกนะ เห็นแล้วเหนื่อยใจ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าได้มันก็จะเวอร์เกิน คนอื่นเขาเติมเป็นพัน เติมเป็นหมื่น ครับ มาดูตาสุดท้ายครับจะได้ไหมเบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ ผมก็ไม่ได้ ไม่ชอบเล่นตำแหน่ง SS เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็น iconic moment ก็น่าจะ ดูดีแหละ อ้าวตกอิตาลีจบแล้ว ใครวะ เบอร์33 <laughs> เบอร์แคมป์เบอร์33โอ้โห ใครเหรอนี่ บูโน่เพเรสอะไรชื่อ บูโน่เพเรสปะ เอาละครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บายครับ